คุณวันนี้ Chillmagination จะพาคุณทำเค้กกล้วยหอมย่างผสานธัญพืชโปรตีนสูง ราดน้ำผึ้งป่าสูตรพิเศษจากพฤกษาพันธุกรรมพื้นบ้านร่วมกับเวเฟอร์ Loacker ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ In house genetic botanical grilled banana high protien grains cake wild flower honey x Loaker ค่ะ ส่วนประกอบก็มีเค้กกล้วยหอม 2 ลูกค่ะ 1 ลูกตกแต่ง 1 ลูกบดไปผสมกับข้าวโอ๊ต 4 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ เนยเค็มละลาย 4 ช้อนโต๊ะ และแบ่งไว้ 1 ช้อนชาสำหรับท้อปปิ้งค่ะ เมล็ดฟักทองอบ และที่ขาดไม่ได้คือ Loacker เวเฟอร์ อันนี้เป็น Loacker เวเฟอร์ที่มาจากอิตาลีแท้ๆ ไม่ผสมสารกันเสียหรือปรุงแต่งสี เป็นรสจากธรรมชาติแท้ๆค่ะ ทำให้กินแล้วก็จะไม่คันคอ แล้วก็พอเราไปอบไฟเนี่ยประมาณ 150 องศา เวลาประมาณ 5 หรือ 10 นาทีตามขนาดพิมพ์ของที่คุณมีนะคะ แล้วพอมันสุกแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะสวยงามอย่างที่คุณเห็น เราจะมาทำการ close up แล้วตัดแบ่งให้คุณดูเนื้อเค้กข้างในนะคะ ค่อยๆตัดไปค่ะ เนื้อเค้กก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆก็พอให้ดูมุมิมุมิน่ากินไม่ต้องกินเยอะค่ะ ทำไว้เน้นถ่ายรูป แล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้ากล้องมันไม่ชัด บางภาพมันอาจจะไม่ชัด เพราะตอนนั้นที่ถ่ายไม่ได้คิดจะทำเป็น content creator ค่ะ นี่เนื้อข้างในก็จะชุ่มฉ่ำ เวเฟอร์ Loacker ก็จะมีหลายรสชาตินะคะ ทั้งรสคลาสสิก รสดาร์กช็อกโกแลต รสวานิลา เราก็มาผสมคละกัน ขนาดที่เห็นเนี่ยที่เราตักปากกาไว้ให้ก็จะเป็นขนาดมินิ คุณก็สามารถซื้อหาได้ หรือถ้ามีที่ร้านอื่นก็ตามสบายเลยค่ะ ที่ตักปากกาไว้ให้คุณจะได้ตักและซื้อได้อย่างสะดวกค่ะ จากนั้นก็จะมาถึงวิธีการชิมค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งค่ะ แต่งหน้าด้วยรสเวเฟอร์รสวานิลา จิ้มให้ติดกล้วยหนึ่ง และให้ติดเนื้อเค้กด้วย รวมถึงเมล็ดฟักทองค่ะ หอม กลิ่นหอมมากๆ เพราะว่าเราท้อปปิ้งด้วยเนยด้วย เนื้อเค้กนุ่มหนึบ หอมกล้วยหอม แล้วก็หวานอ่อนๆ กินเข้าไปทั้งคำก็จะได้รสผสมกัน เค็มนัว หวานอ่อน หอมเนย